เราสลับร่างกันเหรอ ติงไม่อยากหัวชมพู
พี่ก็ไม่อยากเป็นไอ้จิ๋วหรอก
ตองติงโชว์
เฮ้ยร้อนอ่ะ
ร้อนเหมือนกัน
รู้ดิ แอบแม่ออกมาไม่ได้ขอด้วย
เหมือนกัน
อ้าว เดี๋ยวแม่ก็เดินมาตามอยู่ดีอ่ะ
คือตอนแรกใช่ไหมแม่ใช้ให้ไปตากผ้าใช่ไหมก็บอกจริงๆชอบออกไปด้านนอกแล้วก็เดินออกไปด้านนอกเลย
ไหน
อ้าวไม่
เนี่ยนะซากุระไทย
เออเนี่ยซากุระไทย
แล้วก็ไม่อยากแล้วก็ไม่อยาก จริงๆอ่ะล้มลงไปเลยว้ายปากแดงๆเอ้ยหัวชมพูจะไหว
อะไรนั่นพี่ไม่ใช่ติง ติงหัวดำ ทำไม น้ำมันมีคลื่นด้วย
โอ้ย ลมฟ้า
ดูดิลมก็แรงด้วยเนี่ย
โอ้นั่นดิลมแรงมากเลยอ่ะ
แรงมากเลยพายุจะเข้าไหมไม่รู้
โอ้ยบอกไว้ดีกว่า
บ้านไหม
มันน่ากลัว
มากเลย
ลมแรงแรงอ่ะ
กลับบ้านเถอะ
เป็นไรอ่ะ
โอ๊ยเราสลับร่างกันเหรอ ติงไม่อยากหัวชมพู
พี่ก็ไม่อยากเป็นไอ้จิ๋วหรอก
เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างอองตองดัดฟันเลยอ่ะ
โหเขาไม่อยากอยู่ในร่างหัวผักชีเหมือนกัน
โอ้ สงสัยฟ้าผ่าแล้วแน่เลยอ่ะไม่อยากอยู่ในร่างพี่เลย
แล้วพี่จะเตะบอลได้เหรอเนี่ย
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
งั้นบ้านใครบ้านมันก่อนละกัน แล้วผู้หญิงเขาฉี่กันยังไงเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่หาโทรศัพท์ไม่เจอเห็นโทรศัพท์แม่ไหม ทำไมไม่พูดอ่ะ เจ็บคอเหรอ เอ๊ะจะถึงวันเกิดอองตองแล้ววันที่เท่าไหร่นะลูก ทำไมไม่พูดอ่ะ วันที่เท่าไหร่นะ เป็นอะไรทำไมไม่พูด ไปโรงพยาบาลไหม ไปไหม
ไม่ไป
ทำไมเสียงเหมือนยาย่าเป็นอะไรเนี่ย เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย เสียงแปลกๆ หาโทรศัพท์ต่อก่อน
ยาย่ารอด้วย
อ้าวมากันแล้วเหรอ เอามานั่งนี่สิทำหน้าแปลกๆวินเนอร์ มานั่งนี่สิ เอาทำตัวแปลกๆ
ผู้ชายเขาฉี่กันยังไงเนี่ย โหเป็นผู้ชายนี่มันลำบากจริงๆเลย
เสียงคล้ายกับอิงติงเลยอิงติงมาบ้านเราเหรอยาย่า เอ๊ะหรือว่าหูแว่ว วินเนอร์มานั่งนี่สิ วันนี้ทำไมทำตัวแปลกๆกันนะลูก หิวหรือยังยาย่า ไปกินข้าว อะไรไม่หิวหรอ เดี๋ยวจะผอมลูก ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไม่หิว
ฮะ เสียงเหมือนอองตอง อ้าวแล้วนี่ไปไหนกันเนี่ย เพิ่งเข้ามาเอ้า หรือว่าหูแว่วแวะ
หนีแม่มากว่าจะได้
นั่นน่ะสิ
วันนี้ต้องคืนร่างให้ได้
เมื่อกี้จะฉี่เนี่ยลำบากมากเลย อ้าว 1 2 3
โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
โอ๊ย
กลับบ้านได้แล้ว
คืนร่างแล้ว
เย้กลับคืนร่าง
เย้
กลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยไม่อยากอยู่ในหลัง เฮ้ย
นั่นสิ
เฮ้ยยังไม่อยากอยู่ในร่างตองดัดฟันเลยอะ
ไม่ทัน
เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างตองดัดฟันเลยอะ
ต้องไม่
เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างตอนดัดฟันเลยอะ
ออนตอน
เฮ้ยไม่อยากอยู่ใน เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างตอนดัดฟันเลยอะ เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างตอนดัดฟันเลยอะ
เป็นอะไรกับชื่อเขาออนตอนออนตอนหนึ่งเทคก็อองตองสองเทคก็ออนตอนสามเทคก็ออนตอนสี่เทคก็ออนตอน เขาคือชื่ององูไม่ใช่นอหนูออนตอนออนตอนนี้เขาเรียกยายาออนป้าป้าอย่างนี้เหรอ
น้องติงน้องติง
เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างองตองดักฟันเลยอะ
ดัก
อย่า
พยายาม
ดักอะไร
สองสาม
เฮ้ยไม่อยากอยู่ในร่างองตอนดัดฟันเลยอะ
ก็ยังตอนอยู่ดี แป๊บนึงดิยังไม่ให้สัญญาเลย รีบเหรอ
หนึ่งสองสาม
แล้วพี่จะเตะบอลอะไรเนี่ยโชว์โหทำไม
ตอนนี้นะครับพบกับสวัสดีครับพบกับรายการตองติงนิวส์นะครับวันนี้เราพบกับเด็กชายอัครวินนายอัครวินเจริญสุขนะครับลื่นขณะในกองถ่ายนะครับ
ไม่มันเป็นมุกมันเป็นมุก
มันไม่ได้เป็นมุกนะครับแต่ว่าเขาก็ลื่นจริงๆเขาก็ลื่นพูอย่างนี้นะครับก็คือน้องหัวชมพูนะครับ AKA ขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
คลิปนี้เป็นแค่การแสดงนะคะไม่มีการสลับร่างอะไรกันทั้งนั้นโอเคค่ะสวัสดีบ๊ายบายค่ะโอเคไป